แองคิโลซอรัสเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างมากในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งในครรภ์ ที่ค้นพบนอกจากนี้ยังมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันที่มีลักษณะคล้ายกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและน่าสนใจอีกทั้งยังมีลูกตุ้มขนาดใหญ่ รังผึ้ง สำหรับไว้ป้องกันตัวจากนักล่าในยุคนั้นอย่างไทแรนโนซอรัสและทาโบซอรัสที่บริเวณหาง
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราก็เห็นเกม Minecraft กันนะครับนะเนี่ยวันนี้เราจะเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับผมนะแต่วันนี้เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาเปิด Lucky Block สู้กับไดโนเสาร์กันครับนะซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าแองคิโลซอรัสนะครับผมนะหรือว่าเป็นเต่าที่มันจะมีตุ่มตรงกระดองนะแล้วก็หางมันจะมีแหลมๆปลายตุ่มนะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ละกันนะครับนะก็ตามนี้นะครับผมนะไงเป็นไงค่อนข้างที่จะน่ากลัวและจะโหดพอสมควรนะผมนะก็ Lucky Block ที่เรามาเปิดกันวันนี้ผมก็คือ Lucky Block Night กันนั่นเองครับหรือ Lucky Block กลางคืนกันนั่นเอง โอเคครับผมก็จะทำการเป็นแบบเสกละกันเนาะพอดีว่าแบบช่วงนี้งบจำกัดนะครับที่ไม่มีสนามประลองกับไดโนเสาร์นะผมนะก็ เสกแบบตามทางฉันไปก่อนนะครับผมนะโอเคเรามาสู้กัน5ตัวนะครับผมนะซึ่ง ไดโนเสาร์พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่โหดเลยนะครับซึ่งแม่งโหดมากนะครับนะเฮ้ยมันไม่ใช่กากเลยนะโหดมากนะครับนะ โอเคครับก็เปิดกันเลยดีกว่าครับมา มันกันเลยกล่องแรกนะครับนะรู้สึกว่าตรงนี้จะมีกล่องฟรี1กล่องนะผมก็จะเอากล่องฟรีนะครับ ชิดึบกล่องฟรีเปิดกล่องมาโอ้โห ได้เปิ้ลมาครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพวกนี้ไปบวก lucky block กันนะผมไม่แน่ใจว่า lapis บวกได้หรือเปล่าเนี่ยครับนะ น่าจะบวกไม่ได้นะนั่นมันเป็น lapis เอาบวกได้เฉยนะจัดไป เนี่ยบวก lucky block เลยถ้าแบบได้คนเดียวต้องบวกนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันสู้ไม่ได้เนี่ย โอเคไหมครับชิดึบโอ้โห skeleton โอ้โหโอ้ยโอ้ยนายจะมาสู้กับเราเหรอโอ้โห god โอ้รู้สึกว่าเลือดนางน่าจะเยอะนะครับเนี่ย ยังไงล่ะครับยังไงยังไงโอ้โห รู้สึกว่าจะสู้ยากแล้วผมเนี่ยจะตายแน่นอน ตอนนี้เรายังไม่มีดาบไปสู้กับใครเลยนะครับเนี่ยโอ้ยโอ้โหมึงตีแรงจังวะเนี่ย นะครับตีโคตรแรง เดี๋ยวรอก่อนเถอะเดี๋ยวรอฉันได้ดาบก่อนโอ้โหได้ชุดเกราะนี่เรามีแล้วนะชุดเกราะ iron เนี่ย โอ้ยได้เสียงโชคมาได้อะไรโอ้ god โอ้ เพียบฮะเพชรทองเพชรทอง ของแม่งดีมากครับทุกคน โอ้ โอเคเดี๋ยวผมจะ บวก lucky block นะครับด้วย มันไหนมาดีกว่าวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะอันนี้12อันนี้8ทำไม diamond มาดีกว่าแปลกจัง โอเคฮะได้กล่องบัวเพียบรู้สึกว่าจะบวกเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ย <laughs> โอเคโอ้โห ไม่ได้ใช้เลยบล็อกสร้างเนี่ย นี่ท็อตครับ มาอุ๊ยโอ้โหนี่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ด้วย มันคืออีหยังวะเนี่ยปลาเลยฮะเฮ้ยอะไรอะ มีแค่ EXP แค่นี้ละโอ้ยโอ้ยแหลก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  แหลกแหลกโอ้ god god โอ้ยนี่มึงเกียร์กูแล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอ้โห ให้ EXP อย่างงี้ผมจะเป็นชาร์จได้ไหนเนี่ยไม่มีที่ enchant แล้ว อันนี้อ๋อขุดได้นึกว่าเป็น bedrock นะ โอ้ EXP บังหน้านะโอ้ EXP เยอะจัดเยอะจัด โอเค มาอันนี้อ๋อ Night Stone มันคือหินกลางคืนเนี่ย มาเอา lucky block หาย โอ้ยบังบังบังโอ้โหได้มาเพิ่มคูณ2เลยเนี่ย เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกลางคืนโอ้โห what the fuck โอ้ guardian god guardian อย่าทำพวกหนู โห guardian เต็ม map แล้วเนี่ย มันกำลังจะดูดผมมันกำลังดูดผมเข้าไป ไม่ใช่แล้วโอ้โห guardian นี้มึงไม่ใช่ไดโนเสาร์เลยเนี่ยเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ lucky potion นะเยี่ยมเลยผมต้องปิดพวกมันแล้วล่ะนะอันตราย โอเคครับตัวนี้กล่องฟรีอีกหนึ่งกล่องโอ้ god creeper สวัสดีจ้าดีจ้า โอ้ได้คุกกี้มาฮะ เยี่ยมเลยค่า creeper ได้คุกกี้มาแต่มันจะไปโอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร ตกใจหมดเลย นะครับสงสัยเสียงมันจะ bug นะ โอ้ย slow โอ้ย slow แค่นี้จิบจิบโอ้โหไม่จิบแล้วจ้า God creeper เขาขอโทษเขาไม่ได้ไปฆ่าเพื่อนแกเมื่อกี้เลยจริงๆนะโอ้ god โอ้ god โอ้ โอ้มันระเบิดกรง spawn ตัวเองอะเนี่ยเอากลายเป็นว่ากูไม่ตายซะงั้นอ่ะกูตายก็ได้อะ โอเคผมขึ้นไม่ได้นะ creeper แม่ง เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคโอ้โห โซนวัวฮะ น้องวัว ตอนนี้เรายังไม่ได้ดาบไม่ได้หายนะครับเนี่ยได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะสู้กับ แองคิโลซอรัสได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไข่มังกร stick เอาไปทำแสงอะไรนี้ โอ้ โอ้ยโอ้ยใครเป็นไรน้องวัว น้องวัวเจ็บนะเฮ้ย ABC โอ้มันไม่ใช่ ABC มันหลอกผม โอ้แม่มดแม่มดอาจจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะมาฝึกสู้ก่อนไปสู้กับไดโนเสาร์ฮะเราต้องมาแกรังแกกับพ่อมดก่อนไม่ใช่แม่มดเนี่ย ยังไงล่ะยังไงล่ะฮะเก่งเหรอปลายอาโดนเองอะฮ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 ะยังไงอะฮะ โอ้ผมตายผมตายผมตายอย่างนี้มีตายนะเนี่ยโอ้ มันมีเยอะมาก ผมสู้ไม่ได้เลย เฮ้ยน่าจะได้นะถ้าเราจะไม่โดนปลายาเร็วๆนี้ โอ้เราจะโดนเร็วๆนี้ละโอ้ยอย่าเราจะตายแล้วเราจะตายแล้วอ่ะ โหมึงสู้กันไปเองแล้วกันนะกูไม่ยุ่งเลยละ โอเค เราจะเปิดแถวนี้แล้วกันเนี่ยโอ้โหน้องวัวมาน้องวัวกลับหัวทีนี้ น้องวัวกลับหัว รู้สึกว่าของมันจะกากมากฮะ ผมว่าเราต้องบวกแล้วล่ะครับ ไม่บวกอยู่ไม่ได้เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ไม่บวกดีกว่านะรู้สึกว่าถ้าบวกแล้วของมันจะไม่ดีหรือเปล่า โอ้โหมา mob battle โอ้ย แล้วกูจะสู้กูยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย ขอชุดหน่อยขอชุดหน่อยโอ้ my god มึงเจ้าใช่ไหมฮะมึงเจ้าใช่ไหม โอ้มึงเจ้าใช่ไหมฮะมึงลงไปเลย โอ้ยชุดมันสะเซ็งสะเต็งสะเต็งชุดมันสะท้อนกลับด้วยครับทุกคน โอ้ย โอ้ยมันไม่ตายเลยอะ ดาบผมกากจังว่าดาบผมจะพังเลยแหละโอ้โห โยนไปที่ขออีหน่อยโอ้โหมึง emerald เดี๋ยว อย่ามาขอเบาเสียงเกมก่อน นะครับเสียงไอ้บล็อกนี่มันดัง อยู่ไหน มันหนีไปแล้ว เฮ้ยยังอยู่แว ตู้เพลงไม่มีเลยเนี่ยตู้เพลงอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีนะเนี่ย ไปดีกว่า ไปจากตรงนี้ให้ไกลที่สุดเนี่ยตู้เพลงแม่งลำใหญ่ โอเค อันนี้เอาวะเนี่ยขึ้นไปดูดิ โอ้ emerald เพียบเลยครับ แต่ว่า เรามีเยอะแล้ว emerald ที่เรามีตั้ง2บล็อก มันให้เรามาแค่ไม่กี่อันเองนะครับเนี่ย ผมต้องบวกด้วยบล็อกแล้วล่ะมาเปิดทั้งหมดเลย นะครับโอ้โหได้กอกม้ามามึงเอามาทำไมเนี่ย lapis มึงโอ้โหกูเอาบล็อก emerald ไปแลกกับของพวกนี้เนี่ยนะ โอ้ my god เดี๋ยวผมขอ craft บล็อกพวกเอ็ม diamond ก่อนนะฮะ โอเค craft เลยครับมา ชื่อดึบโอเคครับได้แค่นี้แหละได้แค่ไหนเอาแค่นั้น โอเคขายหมดนะครับ แล้วก็ทิ้งไป เดี๋ยวทิ้งอันที่ไม่จำเป็นไปนะครับ รู้สึกว่ามีเสียงอะไรอยู่ข้างหลังเราแป๊บนึง อ๋ออยู่ข้างล่างเสียง skeleton นะ skeleton โอเค เยี่ยม นะครับกูขอดาบสักเล่มก็ยังดีนะเนี่ยมึงไม่อะไรกูเลยเนี่ยนะ โอ้โหมึงเอาอะไรเลยไหมกูเนี่ย โอ้โห วัวโอ้ยไม่ต้องการวัว วัวแม่งไม่ตายยากแม่งตายยากเลยครับเนี่ย โอ้โห กอดมึงเอาอะไรไปกูเนี่ย โอ้โหจบแล้วขอแบบนี้ กับคนในสังคมแบบนี้ มาเราเหลือไม่กี่กล่องแล้วครับทุกคน อันนี้อะไรวะเนี่ย potion นะ อันนี้ ABC นะ อยากดื่มนมเหรอไม่ได้อยากดื่มนมเลย ดาบจะพังเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย รอบนี้มึงเกลียนกูใช่ไหมเนี่ยอ๋อมี2บล็อกนึกว่าหลายบล็อก <laughs> โอเคผมเข้าใจวิธีการที่เราจะได้ของดีนะก็คือเราจะเอา diamond ไป craft พวกชุดเกราะเนี่ย เพราะว่าไหนๆมันก็ไม่มีให้เราแล้วนะครับผมพวกชุดเกราะของ mod เนี่ย <laughs> มันไม่ดอยให้ผมเลย โอเค บวกต่อฮะ มา เอาก็เอาวะ เฮ้ยได้รองเท้ามาโหให้มันได้อย่างนี้ดิวะรองเท้า speed ด้วยครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้มันได้อย่างนี้หนู โอเค iron golem จะช่วยไหมเนี่ยเฮ้ยได้แอปเปิลมาว่ะ เฮ้ยไหนแอปเปิลโอ้โหไม่ได้ของดีตอนท้าย โอเคเอ้ยโอ้โหโอ้ โอ้ มันถือดาบเลยครับมันถือดาบด้วยอะไรฮะพ่อมด มึงเก่าฮะมึงพ่อมด 4.0 แล้วถือดาบฮะ ฮะ โอ้ยโอ้โหโอ้ย ยาโคตรแรงใครตีกูเนี่ยมึงโอ้โห iron golem มันตีกูเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โหมัน damage ผมมันกระทบกระเทือนด้วยนะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย emerald ว้าย โอ้โหปิดปิดปิดโอ้โห โอ้โห แบบไม่ผ่านก็บุญแค่ไหนแล้ว ตกใจหมดเลยเอาน้องวัวอีกละ โอ้ย โอเคฮะเราจะเหลือ2กล่องท้ายเพราะฉะนั้นเราจะบวกเนี่ยให้มันเต็ม100ไปเลยเนี่ย โอเคผมจะค่อยๆบวกนะให้มันเต็ม100โอเคบวกบวก จึบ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 โอเค100แล้วนะครับ ต่อไป จึบจึบจึบ โอเคจึบจึบโอเคครับเต็ม100แล้วมา2คนสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับว่า100คนจะได้อะไรกันเนี่ยมากล่องแรกเฮ้ยได้ดาบมาว่ะ โอ้โหดาบมึงเบาอ่ะอันนี้อีกเนี่ย คลาสสิกดาบโอ้ยมาโอ้โหกล่องสุดท้ายได้แค่นี้จบแล้วครับบันเทิงแล้วครับทีนี้คือผมจะสู้ไอ้แคงคินโซโลโซลัสไหวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับ โอเคมาผมพร้อมที่จะสู้กับเขาแล้วนะผมนะก็ประมาณนี้แหละขอมีแค่นี้เลยนะครับเนาะ โอเคแต่น้อยแล้วก็มีแอปเปิลนะให้อุ่นใจนิดนึงนะแล้วก็รองเท้านี้เนี่ย ซึ่งผมจะไปหาต้นไม้นะครับเพื่อมา craft ชุดเกราะนะฮะ โอเคผมจะตัดต้นไม้แถวนี้เนี่ยครับ lucky block แม่งเกลือมากเลยนะเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะเกลือขนาดนี้นะผมก็เลยจัดให้มันแบบ ไดโนเสาร์สัก5ตัวอะไรอย่างนี้แซ่บๆหน่อย <laughs> โอเคมา craft ชุดเกราะ diamond ก่อน แล้วก็ต้องการ stick ครับเผื่อครับดาบ diamond เผื่อไว้นะ ดาบพวกนี้ไม่น่าจะกังนะ โอเค ปึ๊บได้แล้วครับมา เราพร้อมแล้วครับ ใส่ชุดเกราะก่อน โอเคมาครับเราพร้อมที่จะเปิดสู้กับแองคิงโลโซรัสเนี่ยครับผมนะ มาเราจะ spawn ตรงไหนดีครับ ผมจะ spawn แถวนี้ละกันนะครับนะโอเคผมขอกินแอปเปิลก่อนละกันนะ เพื่อเป็นความชัวร์นะว่าเราจะสู้มันได้เนี่ย ผมว่าเรามีพวกนี้น่าจะสู้ได้สบายใจชิวๆเลยนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ มา กินยากินยากินแอปเปิลนะ โอ้โห status ขนาดนี้ไดโนเสาร์กูไม่ตายแน่นอน เออไม่ใช่ตายตายแน่นอนนะมา1 2 3มาเลย ยังไงล่ะมันไม่ใช่เต่านี่หว่าอ้าวอะไรครับอะไรครับตีไม่เข้าอย่างงี้5ตัวรวดเลยดีกว่าให้ลุ่มเลยนะ มาเลย โอ้ย โอ้เสียงเกมแม่งดังมากผมเบาก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนจะหูแตกก่อนที่ดูผมจบเนี่ย โอ้ยโอ้โห ตีไกลจังวะ โอ้โหอย่างนี้ชุดเกราะโอ้ชุดเกราะมันเริ่มจะแตกแล้วเนี่ยโอ้โหมึง เดี๋ยวไดโนเสาร์นี่มันว่ายน้ำเป็นเหรอวะเนี่ย ฮะ มึงจะเอาไงฮะฮะ ฮะมึงอะ ต้องไม่น่าลากมาในน้ำเลยครับเนี่ย โอเคดาบนี้มัน damage เบากว่าดาบ diamond กูเปล่าเนี่ยโอเคมันตายแล้วหนึ่งตัว ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ตัวนะครับ โอเคอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ เออ โอเคในเมื่อเสียงเกมมันเริ่มเบาลงเราจะเพิ่มเนี่ย โอเค มาเลยเบาดังไปนิดนึง โอเค 10% นี่แหละ เลิกตีกูลงน้ำไปแล้ว เลิกตีกูลงน้ำไปแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย มันชอบตีผมลงน้ำอ่ะแล้วผมแบบเดินในน้ำช้ามากแล้วผมจะเดินเข้าไปหาเขาไม่ได้เนี่ย ตายเลือดก็มีเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเกาะรถไปนิดนึงเนี่ยซึ่งเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ครับเนี่ยมันจะบังเราครับเนี่ยอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ฟอสซิลเปล่าเนี่ย โอ้โหมึงจะเอาไงครับไอตัวนี้มันมีประเด็นกับเราไว้เฮ้ย เฮ้ย มึงอืดจังวะ โอ้ยมึงไม่ตายใช่ไหมฮะ โอ้ยผมงงมากเลยมันไม่ตายแล้วเนี่ย คือผมสงสัยมากเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันยังจะสู้สบายสบาย กูไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วมึงเลิกตีกูสักทีเถอะนะ ผมไม่ไหวแล้วครับ โอเคโอ้ยเข้าหาตัวมันไม่ได้เลยเว้ย โอ้ย โอ้โห มา ผมไม่ไหวแล้วผมต้อง game mode แล้วล่ะ เอางี้เดี๋ยวผมจะ game mode ไปฆ่าที่อื่นเนี่ยเพราะว่าผมรำคาญ มาสู้ใหม่แล้วกันนะไม่เป็นไรเดี๋ยวตัว โอ้เลื่อนรถแล้วเว้ยเลื่อนรถแล้ว มาเลยในเมื่อมึงไม่อยู่ในน้ำมันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วเว้ย อะไรวะ ตาย เนี่ยดาบผมโหด ดาบ diamond เอ้ยดาบทองยังดีกว่าดาบ diamond กลางๆผมเลยเนี่ย อะไรล่ะแพ้ไฟเหรอได้ข่าวว่าโดนไฟแล้วแบบตายเร็วอ่ะตายเร็ว ตายเร็วตายเร็ว เอ้ย เมื่อกี้มันตายเร็วเนี่ยโอเคเหลืออีก2ตัวนะสุดท้ายนะมาเสกทีเดียวเลยแล้วกัน มากูต่อยหมดเลยต่อยหมดเลย มา เอาเข้าไปเอาเข้าไป กัดกันเองแล้วกัดกันเองแล้ว น้ำอีกแล้วเหรอ โอเคตายแล้วเหลือตัวสุดท้ายมึงตัวสุดท้ายละกูไม่เครียดตรงน้ำนี่ละเพราะมึงเหลือตัวสุดท้ายแล้ว มึงจะต้องตาย โอ้ยมึงยังจะเล่นกับกูอีกเหรอเนี่ย ขึ้นบกโอเคครับตายหมดนะ ถือว่าเอ้ยกินเนื้อด้วยอ๋อน่าจะเป็นเนื้อนะโอเคถือว่าภารกิจสู้กับไดโนเสาร์นี้ก็สำเร็จไปนะผมนะโอเคถ้าใครชอบนะครับการสู้กับไดโนเสาร์โปรเจกต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมนะถ้าใครอยากดูคลิปไดโนเสาร์ part แรกนะครับก็ ใต้ description เลยนะผมโอเคสำหรับคลิปครับไปแล้วครับบ๊ายบาย